นพลักษณ์ไง เพราะฉะนั้นเราก็จะแจกลายนี้แหละ น่าจะมีประมาณ 10 ใบพอดี กระป๋องน้ำน่ารักอ่ะ แล้วแบบ29 บาทอ่ะ นี่ต้องซื้ออันนี้ด้วยค่ะ ของลิขสิทธิ์ แต่ว่าถ้าลายเนี้ยต้องที่นี่ที่เดียว Mosho moshi ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ วันนี้นะคะเราจะมาซื้อของขวัญให้ลูกเพจกันจ้ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ Mosho moshi นะคะ สาขาแฟชั่นไอซ์แลนด์ สาขานี้เนี่ยใหญ่มากทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเหมาเลยดีกว่า เพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนเกิดอยู่แล้วไง นุ่นก็เลยจะแจกของขวัญนะคะ ให้ลูกเพจของนุ่นเนี่ยทั้งปีใหม่ ทั้งคริสต์มาส แล้วก็ทั้งวันเกิดของตัวเอง3เทศกาลควบยอดไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะธรรมดาไม่ได้ ทุกอย่างที่เราจะซื้อแจก เราอยากได้อะไรเราก็ซื้อแล้วก็จัดเป็นชุดไปเลย โอ้โห โซนแรกก็คือเข้ากับเทศกาลมากนะคะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นของคริสต์มาสทั้งหมด ซึ่งของเขาเนี่ยราคาแบบน่ารักกระจุกกระจิกมาก 45 บาทขาว อันนี้ก็ 169 บาท น่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบของเยอะมาก เขามีตั้งแต่ของใช้ ของ limited ของคอลเลกชันใหม่ เครื่องเขียน เครื่องสำอางจ้ะ เครื่องสำอางนุ่นเคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าใครที่แบบอยากไปดูก็สามารถไปย้อนดูได้ เดี๋ยวนุ่นจะแปะตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเครื่องเขียนเนาะ target ของลูกเพจเราอะเราก็ต้องศึกษามาแล้วสิว่าไม่ได้ใช้เครื่องเขียน แต่ว่านู่นอะจะซื้อเครื่องเขียนไปทำอะไรนู่นจะซื้อเครื่องเขียนไปเขียนการ์ดอวยพรให้ทุกคนที่ได้ 10 เซตนี้แนบลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องซื้อดินสอสี แล้วก็ซื้อกระดาษ Post-it เล็กๆ อยากซื้อแหละดูออก อันนี้น่ารัก เป็นแบบเป็น Post-it แต่ว่ามีแบบที่ตั้งแล้วก็มีที่เสียบปากกาด้วยทุกคน 29 บาท ลูกเพจเราน่าจะชอบอะไรแบบ feel นี้ก็คือผ้าขนหนูที่ดัดขนตาแต่เซตเนี้ยจำเป็นมากนะ 65 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อุ้ยลายนี้น่ารัก โอเค 10 พอดี ถูกใจมาก อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ ที่ติดเล็บ น่ารักมาก อุ้ยน่ารัก 59 เองอ่ะทุกคน แล้วแบบมีกระปุกใส่ให้เสร็จสรรพเลยอ่ะ ที่ดัดขนตา 49 บาทนะคะ ดูแข็งแรงมาก แปรง Mosho moshi ใช้ดีมาก เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกัน ตุ๊กต ทุกคนตุ๊กตาคือเยอะมาก แล้วก็เราจะให้ตุ๊กตาด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าแบบทำไมพี่นุ่นแจกตุ๊กตาทำไมไม่แจกเป็นเครื่องสำอางอะไรเงี้ย เพราะว่าราคาเขาอะน่ารักมาก แล้วก็คือเวลาเห็นตุ๊กตาตัวเนี้ยจะได้คิดถึงพี่นุ่นไง แล้วพี่นุ่นจะกอดให้ครบทุกตัวเลย แล้วค่อยส่งไป อุ้ยน่ารักมากเลยอะ129หน้ามันเหมือนพี่นุ่นเนาะ อุ้ยน่ารักน้องกล้วยอุ้ยให้เป็นอันนี้ดีกว่าทุกคน ตุ๊กตาไม่เอาละ ให้เป็นอันนี้ดีกว่าพวงกุญแจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนสามารถใช้ได้ไง เป็ดก็น่ารัก อันไหนน่ารักกว่ากันอ่ะทุกคน เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ น้อง แล้วคือราคาดีมากเลยอ่ะ 89 บาท ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เนาะค่ะ เพราะมันน่ารักหมดเลยอ่ะ เลือกไม่ถูกอ่ะ
The road is my time, taking control of my life. I want to run the red
จะบอกว่ากระบอกน้ำ Mosho moshi อ่ะ ทุกวันเนี้ยพี่นุ่นยังใช้อยู่เลยอ่ะ เพราะว่าอะไรมันใช้ง่ายมากทุกคนก็คือแบบเปิดใช่ป่ะแล้วก็เทแบบอาหารเสริมอะไรลงไป แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ปิด 25 บาท แล้วนุ่นอ่ะเคยซื้อไปให้เด็กๆน้องๆบนดอยที่อ่างทองก็คือแบบพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนก็จะมาเรียนที่วัดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็นหอไปด้วยเลย ทุกคน Mosho moshi มีเทียนขาย แล้วหอมมากกลิ่น warm vanilla คือแบบตายได้เลยสาว จะบอกว่าเป็นถาดใหม่ ทำไมถึงเป็นมดร้องไห้ เพราะว่ามันคือ anti ant tray จ้า ก็คือมีขอบข้างๆ เพื่อที่จะใส่น้ำลงไป แล้วมดก็จะไม่ขึ้น กระป๋องน้ำน่ารักอ่ะ แล้วแบบ29 บาทอ่ะ ของอ่ะ ราคาไม่สูง แล้วเราอ่ะจะสามารถแบบอิ่มเอม ในส่วนของสินค้าที่เป็นออร์แกนิกเขาก็มีทุกคน กระติกน้ำที่แบบสกัดมาจากข้าวต้นข้าวอะไรอย่างเงี้ย 69 บาททุกคน มาในส่วนของถ้วยชามบ้างดีกว่า ถ้วยน้ำจิ้ม Tupperware มีหมด มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรร น่ารักมาก นึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ ที่แบบไปสวนสยามอะไรเงี้ย แล้วแม่ต้องเตรียมกระติกอย่างนี้ไปให้ แม่เลี้ยงนะคะ เดี๋ยวคนจะงงว่าเอาไหนบอกไม่มีแม่ ยังเดินไม่ถึงครึ่งร้านเลยนะทุกคน บอกก่อน นี่อันนี้ใส่อันนี้แจกดีกว่า เอาดีๆสาว มันน่ารักมากเลยนะ น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้นะทุกคน ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่แบบมาดูแล้วก็แบบอุ้ยไม่ใช่แน่ ของแท้จ้ะ เขาจ่ายค่าลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปกังวล ซื้อได้เลยถูกต้อง ที่รูดขนแมวอันนี้ก็ดีทุกคน ซื้อไปติดบ้านอ่ะ 49 บาท
Keep it on repeat.
ทุกคนจริงๆแล้วของมันมีเยอะมากอยากให้มาแล้วราคาคือย่อมเยามากแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่พี่นุ่นตั้งใจจะแจกอยากแจกแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีไม่ครบ10อย่างเงี้ยก็คืออยากให้เหมือนกันจริงๆนะคะเพราะว่าคนที่ได้เนี่ยไม่อยากให้แรนดอมมากอยากให้เขารู้ว่าเขาจะได้อะไรไง ชอบมากเลยอ่ะ มันแบบใช้ได้จริงอ่ะเอานี้ดีกว่า
Make a move, baby, you got nothing to lose.
อุ้ยเขามีแพนนารีด้วยนะที่นี่ก็คือเซรั่มลดสิวยอดขายอันดับหนึ่งนะเขามีที่นี่แบบครบเลยแทบจะแบบทุกคอลเลกชันทุกคน hand cream ต้องแล้วเดี๋ยวนี้ Mosho moshi มีครีมอาบน้ำ body lotion ด้วยที่สุดอุ้ยกลิ่นสะอาดมากอันนี้กลิ่นแบบแป้งแป้งแป้งเด็ก มา10เริ่มเลย
You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good.
นี่ต้องซื้ออันนี้ด้วยค่ะน่ารักสุดๆของลิขสิทธิ์แต่ว่าถ้าลายเนี้ยต้องที่นี่ที่เดียว Mosho moshi นะจ๊ะอันเนี้ยคือจะซื้อไปบ้านเพราะว่ากล่องละแค่35เองแล้วก็เป็นคนอ่ะช่วงเนี้ยชอบทำกับข้าวแล้วเอาไว้ใส่น้ำจิ้มแล้วมันมีฝาปิดไงใส่น้ำจิ้มแล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยเซตกระจกหวี น่ารักมาก45 บาทราคาคือแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กน่ารักมากเดี๋ยวเอาไปถามก่อนว่ามีครบ10เปล่านะคะถ้าครบเดี๋ยวเราจะแจกอันนี้ด้วย ทาราม N คืออะไร Netflix ไม่ใช่นพลักษณ์ไง เพราะฉะนั้นเราก็จะแจกลายนี้แหละน่าจะมีประมาณ10ใบพอดีน่ารักมากแล้วมีซิปด้วยทุกคนคือแบบไม่ต้องกลัวที่แบบของจะตกหล่น อันนี้คือคอลเลกชันใหม่เขานะคะก็จะมีเป็นลูกเจี๊ยบมีเป็นขนมปังอะโวคาโด น่ารักมากเลยอ่ะแบบพรมเช็ดเท้าคือแบบนุ่มอุ้ยน้องขนมปัง ทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ
'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up.
เฮ้ยหอมนะกลิ่น love แบบกลิ่นน่ารักน่ารักแฟนตาซีแล้วน้ำหอมขวดละ89 บาทอ่ะมันต้องที่นี่เท่านั้นปะนี่ไงกระจกทุกคนอันใหญ่ไปเลยน่ารักมาก Princess Party Collection จ้า45 บาท หน้ากากก็น่ารักนะเป็นหน้ากากผ้าฝ้ายด้วยก็คือระบายอากาศได้ดีแล้วก็สามารถใส่นี่ได้ด้วยทุกคนก็คือใส่ไส้กรองได้อีกชั้นหนึ่งถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยากใส่เนาะอันนี้เวลาใส่แล้วจะเป็นหมูอ่ะน่ารักอ่ะเป็นจมูกหมูอ่ะคิ้วมากเลยอ่ะ ทุกคนอันเนี้ยคือแบบถ้าใครที่แบบมาร์กหน้าเหมาะมาก ดูตวงง่ายดูใช้ง่ายนะ อันเนี้ยใช้ดีจริงเรื่องจริง แล้วเวลาให้ก็คือให้เป็นตัว N สงสารเขาเนาะเขาไม่ได้ชื่อตัว N น่ะ แล้วคนเวลาเห็นก็จะถามว่าใครอ่ะชื่อตัว N เหมือนเขาก็จะมาแซวคิดว่าผัว ไม่ใช่จ้ะ นบลัก
Give me that, give me that, give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can.
โอเคสรุปนะคะในถุงผ้ารูปตัว N แล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆน่ารักอันนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่นบลักจะแจกนะคะ 1 ก็คือหน้ากากผ้ามัสลินนะคะ สามารถใส่ไส้กรองได้เนาะฟองน้ำแต่งหน้ากระติกน้ำนะคะ มีเป็นเซตอเนกประสงค์นะคะ มีหนังยาง มาร์กหน้านะคะพวงกุญแจ ครีมทามือนะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการ์ดที่นบลักแนบใส่กระเป๋าไปทุกชุดอีกด้วยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากได้เนาะเซตนี้นะคะ แจกทั้งหมด 10 เซตด้วยกันนะคะ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์มาด้านใต้คลิปนี้เลยว่าอยากได้เซตนี้ค่ะ ติดตามพี่นุ่นอยู่ แล้วก็บอกมาว่าติดตามตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวนุ่นจะแบบดูเองว่าเราจะให้คนไหนนะคะ 10 คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ของขวัญคริสต์มาสแล้วก็เนื่องในวันเกิดของนุ่นนะคะ 10 เซตนี้เนาะเป็นของเล็กๆ น้อยๆ น่ารักน่ารักหวังว่าคงจะได้เอาไปใช้แล้วก็คิดถึงนุ่นกันนะคะ มาดูดีกว่าว่าทั้งหมดสิริรวมของเราเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะคะ ที่เราซื้อไปแจกก็คือ 3 ถุงใหญ่แบบนี้เลย สุดปัง โอเค ถ้าใครที่อยากมาช็อปที่ Mosho moshi นะคะ ก็มาได้เลยเขามีทุกสาขามากเลยนะคะ ราคาเนี่ยกรุบกริบมากก็คือเริ่มต้น 20 บาทนะคะ ก็สามารถช็อปได้แล้วที่ Mosho moshi นะจ๊ะ ก็ถ้าใครอยากดูก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ ขอตั้งชื่อถุงของรางวัลเราว่า ถุงยังชีพของสาวมหาลัยและสาวออฟฟิศเพราะว่ามันใช่จริงๆ แต่ว่าอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ยตากล้องอะปิดกล้องเรามาช่วยกันถือก่อน